นี่คือไอศครีมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มาดูกันว่าทำไม Magic Ice ถึงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วไอศครีมซองนี้จะคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคุณไหม อย่างแรกเลย นี่ไม่ใช่ไอติมธรรมดาธรรมดาทั่วไป เพราะนี่คือไอติมแบบผง หลายคนอาจจะงงว่าแล้วมันคืออะไรล่ะ นี่คือยุคใหม่ของไอติมครับ นวัตกรรมที่จะช่วยให้คุณทำไอติมกินเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆ โดยเติมแค่น้ำเปล่าแล้วแช่แข็ง มันก็จะออกมาเป็นไอศครีมจริงๆเลย รสชาติหอม อร่อยลงตัว ทำง่ายแต่กินได้จริง แถมอร่อยด้วย ไม่เหมือนของเด็กเล่นที่ทำเล่นสนุกๆแล้วกินไม่ได้จริง อย่างที่สองคือวัตถุดิบ บริษัท Destiny Asia เราใส่ใจลูกค้ามากๆครับ เราตั้งใจพัฒนาคัดสรรแต่วัตถุดิบที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพของลูกค้าทุกๆคนมากที่สุด ไอติมของเราจะเน้นนมเป็นหลัก นมที่ใช้ก็จะเป็นนมคุณภาพสูงจากนิวซีแลนด์ อีกทั้งเรายังใช้น้ำมันมะพร้าวที่เป็นไขมันดีมาเป็นส่วนประกอบแทนน้ำมันปาล์มที่เป็นไขมันเลว และยังเป็นแบบ low sugar ด้วยนะ อย่างที่ สาม เห็นซองแบบนี้แต่ถุงหนึงสามารถทำไอศครีมได้ตั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมเลยนะ เยอะมากๆ ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยเราก็ไม่อยากจะพูดเอาเองนะครับว่าอร่อย แต่เอาเป็นว่าทุกคนลองอ่านรีวิวสินค้าเราดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญที่สุด ถึงจะเห็นเจ้าของแบรนด์เป็นเด็ก แต่สินค้าผมตั้งใจทำมากทำให้ถูกต้องมีมาตรฐานทุกอย่างทั้ง อย. จี เอ็ม พี และฮาลาล ดังนั้นทุกคนสามารถกิน Magic Ice ได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกังวลเลยครับ แล้วทุกคนคิดว่าไอติมซองนี้คุ้มไหมล่ะ ถ้าใครเคยกินแล้วลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ทุกคนสามารถซื้อ Magic Ice ได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาหรือกดที่ตะกร้าเหลืองได้เลยครับ
หลังจากที่เราเนี่ยโอ้โหได้ดูคลิปแล้วน่ากินมากๆเลยแล้วก็เลยสั่งมาใน TikTok นะจัดมาเลย Magic Ice ว่ามันอร่อยเด็ดขนาดไหนนี่เราสั่งรสวานิลามานะทุกคนนะวานิลามาสองถุงนะเผื่อติดใจจะได้ทำเบิ้ลกิน <laughs> นี่เลยเห็นปะรูปลักษณ์รสวานิลานะโอ้โหรูปทรงก็สวยงามนี่เราเราก็ทำการฉีกเลยเนี่ยฉีกเข้าไปใส่เข้าไปอ่าใส่ลงไปในถ้วยนะ อืมหอมหอมมากๆกลิ่นหอมจริงๆเลยนะอืมหอมแปลว่าหอมน่ากินเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำร้อนนะถุงหนึ่งใส่น้ำร้อนห้าร้อยมิลลิลิตรนะทุกคนนะ น้ำร้อนเจ็ดสิบองศาขึ้นไปนะทุกคนนะใส่เข้าไปเลยเทลงไป นะนี่เสร็จแล้วก็คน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 ให้เข้ากันประมาณสักห้านาทีได้นะ ประมาณห้านาทีก็คนมันก็จะเข้ากันแล้วล่ะเนี่ยมันก็จะเนียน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 หรือใครมีเครื่องตีก็ตีเข้าไปเลย เนี่ยพอมันเริ่มเนียนเนี่ยก็นี่นะเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซขั้นต่ำห้าชั่วโมงนะทุกคนต้องห้าชั่วโมงขั้นต่ำนะผมเนี่ยมีเวลาเยอะก็แช่ไปเลยแปดชั่วโมงคือถึงเช้าเช้ามาก็เอาออกมานี่ก็เป็นไอติมแล้วจริงๆมันก็กินได้เลยนะแต่เขาแนะนำว่าถ้าเราเอามาปั่นนะเอามาปั่นแล้วไปแช่แข็งทีหนึ่งมันจะเนียนเนียนน่ากินมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะเนี่ยเราก็ต้องมาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเพราะว่ามันแกะไม่ออก <laughs> มันมันขูดไม่ออกอ่าแล้วก็ค่อยมาเลาะเลาะเลาะเอาไปใส่เครื่องปั่นหน่อยนะทุกคนนะต้องใส่น้ำห้าร้อยมิลลิลิตรถึงหกร้อยมิลลิลิตรนะทุกคนไม่งั้นมันจะแข็งแล้วมันจะปั่นยากมากผมลองได้เลยผมลองไปแล้วเออนี่ก็เครื่องปั่นเห็นว่ามันหนืดนะปั่นลำบากนะเพราะว่าผมมาใส่น้ำน้อยเออ นี่ นะเห็นไหมเห็นคลิปไหมมันใช้เวลาอยู่นะในการปั่นโอ้โหปั่นกว่าจะเนียนนะทุกคนเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยพอปั่นแล้วมันก็เนียนเลยนะเนื้อเนื้อมันเนียนเป็นไอติมเลยทีเนี้ยเนียนน่ากินมากผมลองแอบชิมแล้วอร่อยอร่อยหอมจริง อืมเนี่ยเราก็ทำนะอันนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ยอ่ะพอปั่นออกมาได้เนื้อเนียนๆอย่างนี้เสร็จเราก็ไปแช่ช่องฟรีซเหมือนเดิมนะก็แช่แล้วแต่เราอะรอบที่สองอะผมก็แช่ประมาณห้าชั่วโมงเนี่ยพอแช่เสร็จเนี่ยแข็งแล้วนะนี่อันนี้ผมตัดต่อคลิปให้มันเร็วขึ้นนะทุกคนนะเนี่ยเราก็มันก็พร้อมกินได้เลยรูปทรงอาจจะไม่สวยนะทุกคนแต่ว่าอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยจริงๆอ่ะดูเนื้อมันนี่เนื้อมันเนียนๆนะอืมเนี่ยผมพอดีหาไอไอไอที่ตักไอติมไม่ได้นะก็เลยใช้ช้อนตักนี่แหละเนี่ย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 เห็นป่ะอืมรสวานิลาเนี่ยขอบอกว่าหอมถูกใจมากเลยเนี่ยกินอีกคำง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 ำอร่อยอร่อยจริงๆเลยอืมติดใจติดใจตอนแรกกะจะชิมแบบถ่ายคลิปไปเฉยเอาไปเอามาเริ่มติดลมแล้วเนี่ยก็เลยอืมเห็นว่าเนื้อมันเนียนมากเลยนะเนี่ยอืมขอบอกว่าอร่อยหอมอืมอร่อยสุดๆกดคลิกได้เลยในตะกร้า